ฝนกระหน่ำเส้นทางขวากหนามมากมายบาดเจ็บมีแผลเจียนตายแต่ใจต้องแกร่งเหมือนดังหิน
วันนี้เรื่องยาวอะนะแต่ว่าผมก็พูด
กล้าฟันฝ่า
ในหลักการก่อนนั้นที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่า
ไม่กลัว
เรื่องนี้ถ้าถูกบอกว่าผมเนี่ยคล้ายๆกับ ไม่ยอมที่จะรับผิดชอบอะไรเลยนะครับผมบอกว่าหนึ่งผมแสดงความเสียใจ ต่างประเทศเคยมาสัมภาษณ์ผมก็ได้บอกว่าผมก็ sorry เพราะว่าไม่มีใครที่ทำงานอยากให้เกิดการสูญเสียอยู่แล้วแล้วเราก็เห็นใจนะครับว่า คนที่เขาสูญเสีย คนที่เขารักเนี่ย เขาก็ต้องได้รับความเป็นธรรมแต่จะบอกว่าผมเนี่ย ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นก็น่าจะเป็นรัฐบาลชุดเดียวที่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นแล้วตั้งคณะกรรมการอิสระมาสอบสวนข้อเท็จจริงต่างๆอาจารย์ไม่ใช่ครับ
อาจารย์วิชามหาคุณ
คุณคณิต
คุณคณิต
นานคร นะครับซึ่ง
นานครขอโทษ
ทำรายงานทั้งหลายเนี่ยผมไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวที่สำคัญก็คือว่า บทสรุปอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นช่วงที่ผมไม่ได้มีอำนาจแล้ว
อืม
ท่านก็สรุปข้อเท็จจริงมานะครับก็เหมือนกับที่ผมเคยอธิบายข้อเท็จจริงกับทุกคน
อืม
นะครับผมถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยปปช.เขาก็ต้องเป็นเหมือนพนักงานสอบสวนปปช.เขาก็สอบเอาคำสั่งผมไปดูทุกอย่างใช้เวลาอยู่หลายปีสุดท้ายเขาก็เห็นว่าสิ่งที่ผมสั่งการทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในกรอบของกฎหมาย
ค่ะ
นะครับแต่เขาก็บอกว่าเอาละ ถ้ายังติดใจอยู่ว่ามันเกิดความสูญเสียขึ้นเพราะอะไรก็ต้องไปสอบเป็นราย กรณีไปว่าเช่นผู้นี้เสียชีวิตที่นี่ในเหตุการณ์นี้เกิดจากฝีมือใครถ้าสมมุติว่าเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ได้ทำตามคำสั่งหรือว่าไม่ได้ทำตามคำสั่งหรือมันมีเหตุการณ์ที่เกิดเหตุสุดวิสัยหรือมันทำเกินกว่าเหตุไหม แล้วก็ค่อยไล่มาสู่ความรับผิดชอบจะมาบอกว่าผมเนี่ย สั่งการอะไรไปมันไม่มีเพราะว่าคำสั่งเนี่ยทุกอย่างมันชัดนะครับว่า
สั่งฆ่าไม่ใช่
อย่างตอนแรกเนี่ย10 เมษาเนี่ยก็ไม่ได้เริ่มต้นจากการให้มีกระสุนจริงด้วยซ้ำจนกระทั่งเกิดความสูญเสียทหารจริงๆทหารในใจเขาก็ตำหนิผมอยู่ว่าทำไมส่งเขาเข้าไปมือเปล่าในช่วงแรก
ใช่ใช่ใช่
นะครับพอถอยร่นออกมาถึงเกิดการปะทะกันอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าการใช้กระสุนจริงเนี่ย นะครับก็คำสั่งที่ออกมาจากสอช.นะก็ชัดมากว่าใช้ในสถานการณ์ใดพูดง่ายคือป้องกันตัวป้องกันชีวิตคนอื่นนะครับและการยิงเนี่ยก็ต้องไม่มุ่งต่อการชีวิตนะพยายามให้ยิงต่ำกว่าเข่าอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อค่ะ
เนี่ยคือคำสั่งพวกนี้มันชัดเจนหมดนะครับดังนั้นก็เอาละปปช.เขาก็บอกว่า จากคำสั่งทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีอะไรผิดนะแต่ถ้ามีอะไรที่สมมุติว่าใครมาบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีการสั่งนอกคำสั่งอะไรต่างๆนี้ก็ต้องสอบสวนกันไป
อืม
นะครับซึ่งก็ยังไม่ได้ปิดนะผมก็บอกว่าผมก็ยินดีนะที่จะสนับสนุน
ทุกคนจะรื้อฟื้นขึ้นมาก็ได้
ผมยังยกตัวอย่าง2เหตุการณ์ที่ผมคิดว่ามันต้องสอบ1คือการลอบสังหารเสแดง เพราะอันนี้มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคำสั่งของรัฐบาลแน่นอนนะครับสองเนี่ยวัดปทุมเกิดได้ยังไงเขาเลิกชุมนุมแล้วเรากำลังจะส่งคนกลับบ้านเพียงแต่ว่ามันเกิดการเผาเซ็นทรัลเวิลด์ขึ้นแล้วก็รถดับเพลิงเข้าไปมีการยิงก็อาจจะมีการไปยิงคุ้มครองรถดับเพลิงรถพยาบาลตอบโต้กันแต่ทำไม กลายเป็นอาสาสมัครกลายเป็นใครในเสียชีวิตในวัดก็ต้องสอบสวนกันไป
เมื่อเดือนที่แล้วโจเพิ่งสัมภาษณ์คุณหญิงหมอพรทิพย์ก็ได้มาคุยเรื่องนี้แล้วก็
ครับ
FC พี่โจนะคะปาดีกันนะสวัสดีค่ะคือคุณปาดีกันนะเป็น FC พี่ Jo Montanee ใน TikTok นะคะเขาคือเสื้อแดงที่อยู่ที่สี่แยกคอกวัวและเขาเห็นชายชุดดำจริงๆ
ใช่ครับก็เนี่ยมันก็มีรายงานพวกนี้มายืนยันนะครับทีนี้ในส่วนของการขึ้นศาลนะครับ คือรัฐบาลต่อมาเนี่ยเขาก็ให้อธิบดี DSI เนี่ยมาฟ้องผมในข้อหาฆ่าคนตาย นะครับซึ่งสิ่งเดียวที่เขาเอามาใช้เป็นหลักฐานคือบอกผมเนี่ยเป็นคนตั้งสอช.เป็นอะไรต่างๆนะครับศาลก็บอกว่าอย่างนี้มันฟ้องผิดอยู่แล้ว นะครับสามศาลก็ลงอย่างนั้นผมก็มาถูกตำหนิอีกบอกว่าเนี่ยที่ชนะคดีเนี่ยยังไม่ได้ไปถึงข้อเท็จจริงเลย
ก็สามศาลเลยนะ
ก็รัฐบาลฟ้องผมอย่างนั้นนะครับและที่ถูกก็คือต้องฟ้องไปที่ปปช.ซึ่งเขาก็ตัดสินแล้วนะครับจะให้ผม ทำอะไรได้นะผมก็ยังอุตส่าห์ฟ้องกลับ ฟ้องอธิบดีกรม DSI กลับว่า
ทาริศนิมิต
แกล้งผม นะครับศาลก็วินิจฉัยในที่สุด3ศาลว่าท่านผิด นะครับแล้วก็สิ่งที่ท่านกล่าวหาผมไม่เป็นความจริงนะครับผมก็พูดได้เท่านี้นะครับแล้วก็บอกว่าผมก็ยินดีนะครับที่จะสนับสนุนให้มีการหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมอะไรต่อไปผม ไม่เคยหลีกหนีความรับผิดชอบและในวันที่จำได้ไหมครับว่ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมแบบสุดซอย ไอ้คนที่ชอบมาด่าผมจนถึงทุกวันนี้บางคนเนี่ย ว่าเนี่ยเป็นฆาตกรไปนะเขาก็พร้อมที่จะปล่อยกฎหมายให้นิรโทษกรรมผมนะแต่ผมเนี่ยคัดค้าน เพราะผมไม่ต้องการที่จะเอามาแลกกันเพราะว่ามันมีการมาพูดมาต่อรองทำนองว่าเนี่ยถ้านิรโทษกรรมผมแล้วก็เรายกมือให้นิรโทษกรรมคอร์รัปชันด้วย ก็เลิกแล้วกันไปผมก็เป็นคนที่ยืนยันว่าไม่รับการนิรโทษกรรมนะครับก็ต่อต้านมาตลอด ก็จนกระทั่งเรื่องราวมันก็ลุกลามออกมาเป็นเรื่องการเคลื่อนไหวการชุมนุมอะไรก็ว่าไป
เป็นไปได้ไหมคะคนที่ยื่นข้อเสนอเนี่ยเขามองว่าคุณอภิสิทธิ์อาจจะอยากหลุดจากวงจรนี้แล้วจะรับนิรโทษกรรมแต่เขารู้จักคุณอภิสิทธิ์น้อยไป
ถูกต้องครับ ก็นั่นแหละครับคือเขาก็มาพูดแล้วล่ะตอนนั้นเขาบอกว่าเนี่ยเตรียมแล้วนะเดี๋ยวจะโดนส่งฟ้องโดนอะไรซึ่งก็ส่งฟ้องจริงๆนะครับนี่ก็คือเรื่องข้อเท็จจริงมันก็เป็นแบบนี้นะครับไหนๆพูดแล้วนะครับผมก็พูดให้คนที่อยู่ฝั่งเสื้อแดงคนหนึ่งนะให้เครดิตก็คือ
อ๋อ
วันนั้นนะมีคนที่ผมจำได้ว่าเป็นฝ่ายเสื้อแดงที่คัดค้านกฎหมายนิรโทษกรรมก็คือคุณสมบัติหนูริ่ง
อ๋อคุณสมบัติบุญงามอนงค์
ผมก็ ใช่ผมยังไปเจอ <laughs> ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะผมไปเจอเขาที่หาดใหญ่เพราะว่าเขาไปทำงานเรื่องช่วยเหลือน้ำท่วมแล้วก็ผมก็ลงไปแล้วไปคุยกันผมยังถึงก็เอ่ยปากเลยว่าคุณสมบัตินะผมยอมรับคุณอย่างหนึ่งนะคุณมีสิทธิ์ด่าผมเรื่องนี้เพราะอย่างน้อยเนี่ยคุณไม่เคยสนับสนุนกฎหมายนิรโทษกรรม แต่คนอื่นที่มากล่าวหาผมเนี่ยวันที่เจ้านายตัวเองจะได้นิรโทษกรรมคอร์รัปชันก็พร้อมที่จะยกมือบอกว่าเอ้ยคดีเหตุการณ์ทั้งหมดยกไป
ทำไมคุณอภิสิทธิ์ถึงไม่ยอมแลกอิสรภาพกับนิรโทษกรรม
ผมคิดว่าคือผมเรียนตรงๆนะครับว่าในเหตุการณ์นั้นเนี่ย ผลที่ออกมาเนี่ยมันดูร้ายแรงแต่มันเป็นเหตุการณ์ซึ่งผมว่าประเทศไทยก็แทบไม่เคยเกิดนะครับ มันมีการชุมนุมยืดเยื้อหลายเดือน นะครับความสูญเสียที่นับกันว่าเป็น99เนี่ยมันไม่ใช่วันเดียวหรือ2วันนะมันหลายเดือน นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เราเนี่ยเจอกับสถานการณ์ที่พูดถึงชายชุดดำมีอาวุธมีการใช้อาวุธสงครามจริง น่าจะเป็นเหตุการณ์ชุมนุมเดียว ที่เราเห็นการยิงอาวุธสงครามออกมาจากพื้นที่การชุมนุมนะไม่ใช่ยิงเข้าไปจำได้ไหมครับที่มาตกที่ BTS มีคนเสียชีวิตที่ศาลาแดงมีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ผมก็บอกว่าของแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดบอก เหมือนกับทุกเหตุการณ์อะเราก็บอกนิรโทษกรรมกันไปแล้วก็จบมันก็เป็นบาดแผลผมก็พยายามไงถึงได้บอกว่า ผมก็เลยพยายามบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็มีคณะกรรมการสอบสวนอิสระแล้วก็กระบวนการยุติธรรมต้องเดิน นะครับด้วยความเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันอยู่ในกรอบของกฎหมายทั้งหมดนะครับแม้ว่าผลที่ออกมาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้อย่างที่เราต้องการก็คือเราพยายามลด ความสูญเสียให้ได้มากที่สุด
ในฐานะผู้นำประเทศถูกไหม
ครับ
การตัดสินใจของเราในเวลานั้นการตัดสินใจของคุณอภิสิทธิ์ในเวลานั้นคือตัดสินใจเพื่อประเทศชาติ
ใช่ครับแล้วก็ ผมโดนทั้งสองด้านนะครับ คืออีกด้านหนึ่งก็ด่าผมมาจนถึงทุกวันนี้ว่าผมไม่เด็ดขาด นะครับผมยังจำได้เลยว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยที่ราบ11เนี่ย มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าโอ้โหมีการบุกโรงพยาบาลจุฬาจำได้ไหมครับต้องย้ายสมเด็จพระสังฆราชออก ถึงขนาดนี้แล้วนะท่าน ต้องลุยเข้าไปให้มันจบคนตายเป็นพันก็ไม่มีใครว่าอะไรมีพูดกับผมอย่างนี้นะผมยังบอกกับเขาเลยว่า ท่าน วันนี้อารมณ์ของคนส่วนหนึ่งนะที่ทนไม่ได้กับสภาพที่เมืองมันถูกปิดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แต่เชื่อผมเถอะครับ อย่าไม่ต้องพูดพันคนหรอก คนตายคนเดียวเนี่ย มันก็จะเป็นประเด็น ต่อไปอย่างต่อเนื่องนี่จริงท่านนั้นหลังจากนั้นหลายปีมาเจอผมก็ยังบอกเนี่ยเห็นแล้วเพราะผมมารับเต็มๆเพราะเป็นคนที่ถูกดำเนินคดีนะครับร่วมกับคุณสุเทพ2คนครับ
โจจำได้ค่ะปีนั้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์เคยสัมภาษณ์ซึ่งโจจำได้จนปัจจุบันนี้ไม่ทราบว่าคุณอภิสิทธิ์จำได้ไหมคุณอภิสิทธิ์บอกว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเราคือคนไทย
ครับ
เราต้องอยู่ด้วยกัน
ครับและผมก็ยืนยันมาตลอดว่ากับผู้ชุมนุมเนี่ยผมไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับต่อให้เขาจะมีจุดยืนทางการเมืองไม่ชอบผมหรืออะไรก็ตามแต่ผมก็บอกว่าเราก็ต้องเข้าใจเขานะครับให้ความเป็นธรรมกับเขาแต่เหตุทั้งหมดเนี่ย ยืนยันเลยครับว่าถ้าไม่มีกองกำลังติดอาวุธ เข้ามาผสมผสานเนี่ย เหตุการณ์มันจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้และถามว่าวันนี้ยังมีคนกล้าปฏิเสธอีกแล้วว่าไม่มีในเมื่อรายงานก็มีแล้วล่าสุดใครครับมายืนยัน ฮุนเซนออกมายืนยันว่าเป็นคนจัดอาวุธให้กับเสื้อแดงเองนะครับในการต่อสู้นะครับซึ่งณวันนั้นน่ะก็ซุบซิบซุบซิบตั้งแต่ปี53แล้วว่าเอ๊ะสงสัยจะมีเรื่องของเขมรเข้ามาเกี่ยวข้อง
และวันนี้คุณเซนก็พูดออกมาเอง
ก็พูดออกมาเอง
เดี๋ยวเราจะคุย detail นะคะที่น่าสนใจมากที่คุณอภิสิทธิ์เล่าให้พี่โจฟังนะคะเรื่องเกี่ยวกับฮุนเซนแต่ตอนนี้แก้ข้อกล่าวหาทีละข้อก่อนนะคะ99 ศพไปแล้วจับมือกับธนาธรไปแล้วอีกอันนึงที่ติดตัวคุณอภิสิทธิ์ไปตลอดรวมทั้งท่านชวนซึ่งพี่โจได้เคยสัมภาษณ์ท่านชวนไปแล้ว
ครับ
MOU ขายชาติทำไมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถึงผ่าน MOU 43 โดยไม่ผ่านสภา
คนหนึ่งคนเกิดมาหนึ่งครั้ง มันต้องทำให้ดี มีศักดิ์ศรีมีฝันและมีจุดหมาย ใจมันคงซื่อตรงหยัดยืนไม่ว่าเป็นอย่างไร